สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะฮะเบนซ์นายธนชัยแกสำอางนักศึกษาฝึกงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับผมโอเค ผมได้ที่นั่งแล้ว ก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่เมืองทองธานีนะครับ วันนี้ผมมาจัดงานนอกสถานที่นะครับ ชื่อว่างานอุตสาหกรรมแฟร์นะครับ ซื้อของไทยใช้ของดีสร้างอาชีพ เสริมธุรกิจดีพร้อม สิ่งทอเครื่องนุ่งห่มและเครื่องหนังนะครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงแล้วนะฮะก็เอาจริงๆบูธที่ผมมาจัดเนี่ยก็กำลังทำอยู่นะฮะยังไม่เสร็จดีแต่ว่าตอนนี้ก็มีคนเข้างานมาแล้ว เดี๋ยวยังไงเราไปดูบรรยากาศในที่ฮ9ถึงฮ12 กันเลยดีกว่าครับผม ฟึบ อย่างที่เห็นนะครับบรรยากาศภายในงานเนี่ยมีบูธค่อนข้างหลากหลายเลยตั้งแต่เสื้อผ้าเนี่ยไล่ไปยันของกินเครื่องของใช้เครื่องประดับนะครับ ส่วนด้านนี้นี่ เท่าที่ดูแล้วน่าจะเป็นเวทีนะฮะ ด้านหน้าผมเนี่ยเป็นเวทีนะครับ ส่วนด้านหลังผมเนี่ย ปึ๊บ ด้านหลังผมจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือมีหลายบูธมากครับมาจากหลากหลายที่อันนี้ก็เป็น ดูก่อนนะฮะอันนี้เป็นแบรนด์ชุมชนดีพร้อมนะครับผมก็มีหลากหลายเลยนะครับ มีบูธหลากหลายมากมาจากหลากหลายที่นะฮะ โอเคนะฮะตอนนี้เราก็ดูกันไปค่อนข้างที่จะหลายบูธมากเลยนะฮะเพราะว่าผมถ่ายตั้งแต่บูธที่เป็นเครื่องประดับเสื้อผ้าไล่ไปยันของกินเลยฮะแต่ว่ายังไม่ได้ไปดูบูธของเราเลย เดี๋ยวเราไปดูบูธของเรากันบ้างดีกว่าครับผม ครับผมแล้วก็มาถึงกันแล้วนะฮะอันนี้คือบูธของเรานะครับที่เรามาจัดงานในวันนี้นะครับ ชื่อบูธ นครนายกโอท็อปเทรดเดอร์นะครับ แล้วก็ หลักๆส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสินค้าโอท็อปหมดเลยนะครับ ก็มีตั้งแต่ คุกกี้เนยสดนะฮะคุกกี้เนยสด บัวแก้ว นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นมะม่วงมะม่วงแช่อิ่มอบใบเตยนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้าวสามสีนะครับ อันนี้คือเต่ากะลานะครับผมส่วนอันนี้คือ ดอกไม้ประดิษฐ์นะฮะ ราคา350 บาท นะครับผม บูธโดยรวมก็ เป็นประมาณนี้นะฮะก็ อันนี้คือบูธเนี่ยวางของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าคนเนี่ยยังเข้ามาไม่เยอะเพราะมันยังช่วงเช้าอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายกันบ้างว่าจะเป็นไงนะครับ โอเคฮะตอนนี้ก็มาพบกันอีกทีเป็นเวลาช่วงบ่ายแล้วนะครับ ก็ซึ่งผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะก็นั่งเฝ้าบูธอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ คือต้องบอกว่าวันนี้คนยังน้อยๆนะครับ เพราะว่า เป็นวันแรกด้วยนะครับ แล้วก็หลายบูธเนี่ยยัง จัดบูธเสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างนะครับ ถือว่าคนเข้างานวันนี้ค่อนข้างน้อยครับ เพราะว่าวันนี้วันแรก แต่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่ 2 ผมคิดว่าหลายๆอย่างน่าจะพร้อมวันนี้ แล้วก็บูธหลายๆบูธน่าจะเสร็จเตรียมพร้อมขาย เพราะว่าคนแน่นจริงๆน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับผม ทีนี้ก็มาถึงช่วงสรุปแล้วนะฮะ ฝึกงานครั้งแรกเนี่ยผมได้อะไรบ้าง ต้องบอกนะว่าวันนี้ก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยครับ เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยคือเอาของมาลงที่เมืองทองก่อนครับ ก็คือ นั่งมาจากเอาของมาลงกับพี่สัญญานะครับ มาจากลาดพร้าวมาถึงนี่กว่าจะเอาของลงอะไรเสร็จค่อนข้างใช้เวลามาก แล้วก็พอของลงเสร็จก็ไม่ได้บอกว่า เสร็จทันทีด้วย เพราะว่า เราต้องเอาผ้าคลุมปิดอะไรอีก ในเจ้าของขาดอะไรอีก พรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมมาใหม่ ซึ่งวันนี้พอมาตอนเช้าก็เจอปัญหาตรงที่ว่า อย่างแรกคือเข้า ไอ้นี่ไม่ได้ เข้าฮอลไม่ได้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาตรวจระเบิดกันอยู่ ก็เลยเสียเวลาไปอีก นะครับ เสียเวลาไปอีก แล้วทีเนี้ยคนที่จะเข้าได้ก็คือ ต้องมีสติกเกอร์ ครับ คนที่เข้าได้คือต้องมีสติกเกอร์ ก็ ต้องไปติดสติกเกอร์ คือไปต่อแถวติดสติกเกอร์อีก ก็เสียเวลาหนักกว่าเดิมอีก สุดท้ายคือไม่ได้จัดของกันในประมาณ 11 โมงกว่านะครับ ถึงจะจัดเสร็จ จากนั้นจัดเสร็จพี่สัญญาแกก็ไปสัมมนาช่วงบ่ายเนี่ย ผมก็อยู่กับพี่ต่าย แล้วช่วงบ่ายๆ 3 โมง 4 โมงกว่าพี่ต่ายก็ไป ผมก็อยู่เฝ้าบูธนะฮะ ก็มีลูกค้ามาบ้างแล้วก็ขายได้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่เยอะนะครับ เพราะว่าวันนี้คนก็มาเดินน้อยนะครับ พรุ่งนี้ผมคิดว่าเยอะแน่ และน่าจะได้ดีกว่านี้ครับ ก็วันนี้ค่อนข้างได้อะไรเยอะมากนะครับ เป็นประสบการณ์ใหม่มากนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากครับผม